เบิ่งไก่กิน เหยื่อยาม ยามแลง ครับ ไก่งวง อาหารหลักก็คือรำ รำอ่อน นี่ไก่งวงรุ่นๆนะครับสองสามเดือน สองสามเดือน นะครับสองสามเดือนนะโตประมาณนี้ สายพันธุ์ที่มีอยู่นี่ก็ อเมริกันบอล นะครับ อเมริกันบอล ไจแอนท์นะครับบอร์บอนเรด แบล็กตุรกี อเมริกันเซ็ต นะครับ เป็นหลัก อ้าว อันนี้มาดูลูกๆลูกๆนะครับ จับแยก ง่ายต่อการดูแลรักษา
ลุงยกเฮ็ดอหย่างอยู่ครับนี่
ถ่ายวิดีโอ
เห็นว่านั่น
ย่อไปไล่ไก่ได้ย่อไปไล่ไก่ตอกแล้วมันตอดแพะน้อยพุ่นพุ่นอยู่ในคอกพุ่น ไปเร็วๆ
โอ้ไก่ตัวนี้ก็สิมาตอด ผมนี่
ไปไปแล่นแล่นแล่น วิ่งเลยไปไล่ไก่ตอกหนีเร็ว
โอ้ยแม่ง
แล่นไหม
บ่แลนบ่ได้อะของข้ามืออยู่
อันนี้อีกคอกนึงนะครับ มันแออัดเขาก็แยกคอกมานะครับ
นี่มันนั่นไก่บ่มันมักตอดด้วยนะมักตอดคนน่ะ
<coughs> อันนี้มีบูสแลตนะครับสีเทาเทา
อยู่นี่ล่ะ อาจจะไปไล่แพะออก
สายพันธุ์ที่หายากนะครับค่อนข้าง
ไอ้อาจจะไปไล่ไก่ออกอยู่นี่ล่ะตามมาเด้ถือไก่ตอดได้นี่
แพงนะครับ ค่อนข้างแพงนะครับราคาสูงนะครับ เป็นที่นิยมในท้องตลาดเรื่องของความสวยงามนะครับ เบิ่งชัดๆนะครับอันนี้บูสแลตนะครับ จุดเด่นก็คือเขาเป็นสีเทานะครับสีเทาทั้งตัว นะครับขนจะเป็นสีเทา นะครับ คู่นี้ซื้อมาก็ นะครับหลายพันนะครับหลายพัน ดำล้วนก็คือแบ็คนะครับดำล้วนคือแบ็ค ก็ให้ห้ามธรรมดานะครับให้ห้ามอ่อนธรรมดา หัวอาหารไม่ต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวขาเขาจะอ่อน
มาเร็วแลนเข้ามาเร็ว
น้ำก็ให้ยา
เร็วไก่มันแลนมันแลนอะไรแหมมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
นะครับ เป็นยาแก้หวัดนะครับ
มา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 
แก้หวัด ธรรมดานะครับ ก็ จับเข้าคอกนะครับจับเข้าคอกแบบนี้นะครับเพื่อง่ายต่อการดูแลรักษา นะครับให้มันโตๆซะก่อน นะครับค่อยปล่อยลงดิน นะครับ หน้าฝนนะครับดูแลยากหน่อยอันนี้พ่อพันธุ์นะครับ บอบาเรสนะครับ จุดเด่นก็คือเขาจะเป็นสีแดง ทั้งตัวนะครับ แซมขาว อันนี้พ่อพันธุ์อีกตัวนะครับ ใจแอน ตัวนี้จะโหดหน่อยนะครับ ยางมาเตะเขา ใจแอนนะครับ หรือว่า บลัดเบรสเซสไว้นะครับบลัดเบรสเซสไว้ น้ำหนักเขาจะเยอะนะครับ อันนี้แม่พันธุ์ อเมริกันบอลนะครับ ขนเขาจะสะท้อนแสง นะครับ อ่ะ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยววันหลังค่อยมาดูใหม่ นะครับ ปล่อยน้องๆกิน กินแล้วก็เขาค้อน นอนนะครับเลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่าย